สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับซึ่งตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับประจำวันที่ 14 มิถุนายนปีพุทธศักราช 2564 นะครับ วันนี้ผักกาดหอมให้หัวข้อว่าสถานการณ์ระส่ำของวัคซีน เริ่มต้นอย่างนี้ครับ ผักกาดหอมบอกว่าด่ากันขลมเลยนะครับเรื่องของวัคซีนขาดบ้างวัคซีนไม่พอบ้างรัฐบาลปิดบังข้อมูลบ้างรัฐบาลบริหารวัคซีนผิดพลาดบ้าง โรงพยาบาลหลายแห่งก็พร้อมใจกันประกาศเลื่อนฉีดวัคซีนให้กับประชาชนที่ได้มีการนัดหมายกันเอาไว้เพราะว่าไม่ได้รับการจัดสรรวัคซีน ครับ ย้ำกันมาหลายครั้งนะครับว่าจุดอ่อนของรัฐบาลและสบคเนี่ยก็คือการสื่อสารกับประชาชน วัคซีนเป็นเรื่องที่ถูกโจมตีมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่แทงม้าตัวเดียวบ้างสยามไบโอไซเอนซ์บ้างการไม่เข้าร่วมโคแว็กซ์บ้างเรื่อยไป จนถึงการบูลลี่วัคซีน ชิโนแวควัคซีนเซินเจิ้นแอสตราเซเนกาวัคซีนฉีดแล้วตายบ้างแล้วก็อีกเยอะแยะครับ ประเด็นเหล่านี้แหละครับมันจะนำไปสู่การเข้าใจผิดอย่างกว้างขวางนะครับแต่ว่าการอธิบายจากภาครัฐเนี่ยต่ำเตี้ยจนกองหนุนรัฐบาลจำนวนมากยังเหนื่อยหน่ายกับการช่วย ชี้แจงแทนด้วยซ้ำไป กรณีโรงพยาบาลนมรักษ์ประกาศเลื่อนการฉีดวัคซีนและก็แถมท้ายว่าหากมีข้อสงสัยติดต่อ call center หรือติดต่อรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเพื่อสอบถามสาเหตุความไม่พร้อม ของวัคซีนสำหรับผู้สูงอายุและกลุ่มเสี่ยง ก็อย่าไปโกรธโรงพยาบาลเขานะครับเมื่อความจริงมันเป็นแบบนั้นเนี่ยก็ควรที่จะส่งต่อไปยังผู้รับผิดชอบในการกระจายวัคซีน สิ่งแรกที่รัฐบาลและสบคควรจะพูด กับประชาชนตรงๆก็คือว่าแต่ละสัปดาห์เนี่ยมีวัคซีนเข้ามาเท่าไหร่กระจายไปเท่าไหร่รวมถึงการประมาณการในสัปดาห์ถัดไปว่าจะมีจำนวนให้ประชาชนฉีดเท่าไหร่ไม่ต้องอายครับไม่ต้องกลัวเสียคะแนนครับ การไม่พูดต่างหากจะยิ่งทำให้ความนิยมในตัวรัฐบาลเนี่ยมันลดน้อยแล้วก็ถอยลงไปด้วย ก็อย่างที่คุณหมอโอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคให้สัมภาษณ์กับมติชนเมื่อวานนี้อันนี้ถือว่าถูกต้องนะครับ คุณหมอบอกว่ามั่นใจได้ว่าประเทศไทยจะมีวัคซีนมาฉีดอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าตัวเลขจะอยู่ที่เท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับการผลิตของแต่ละบริษัทวัคซีนเขา อย่างไรก็ตามเนี่ยในเดือนมิถุนายนนี้เราจะมีวัคซีนฉีดรวมแล้วมากกว่า 6 ล้านโดสแน่นอน และจะมีเพิ่มเติมมาอีกเรื่อยๆ เราทำแผนแจ้งกับบริษัทวัคซีนว่าวัคซีนทั้งสิ้น 61 ล้านโดส เรามีแผนจะฉีดถึงสิ้นปีนี้ โดยความสามารถในการฉีดจะประมาณ 10 ล้านโดสต่อเดือน ซึ่งก็ทราบ ร่วมกันมาโดยตลอด แต่ว่าจะมีการปรับแผนฉีดเพื่อให้สอดคล้องกับวัคซีนที่ได้รับแต่ละล็อตด้วย ดังนั้นจึงไม่ใช่ตัวเลขที่บริษัทจะจัดส่งให้กับเรา เพราะขณะนี้ วัคซีนไม่ใช่สินค้าทั่วไปที่มีอยู่แล้ว เราก็ไปซื้อมาได้เลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยโรงงานผลิตตั้งอยู่ในประเทศเราจึงเป็นการผลิตไปใช้ไปทยอยออกมา แต่ยืนยันว่าขณะนี้เนี่ยยังไม่มีการส่งออกวัคซีนไปต่างประเทศ โรงงานผลิตส่งมอบให้บริษัทเท่าไหร่ เขาก็ส่งมอบมาให้เราทั้งหมด ข้อมูลนี้ทางสบคเองก็รับทราบมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นเมื่อมีการตรวจรับวัคซีนในแต่ละล็อต กรมควบคุมโรคก็จะกระจายออกไปตามคำสั่งของสบคทันที ผักกาดหอมบอกว่าถ้ามีการบอกข้อมูลแบบนี้กับประชาชนตั้งแต่แรกเริ่มเนี่ยปัญหา ด่าแล้วลากมาตบเนี่ยมันก็จะไม่มีหรอกครับ หรือถ้ามีก็พวกที่ด่าก็คือพวกเหลือขอเท่านั้นเอง มันเป็นเรื่องที่สามารถเข้าใจได้ไม่ยาก เพราะว่าแทบทุกประเทศในโลกก็ล้วนแต่เจอปัญหาความล่าช้าในการส่งมอบวัคซีนทั้งนั้นย้ำนะครับสำหรับประเทศไทยเป็นไปไม่ได้ที่จะฉีดวัคซีนครบ 50 ล้านโดสภายใน 3 เดือนถึง 4 เดือน ฉะนั้นจะต้องมีคนได้ฉีดในเดือนที่ 4 และเดือนที่ 5 นับจากวันนี้เป็นต้นไป และทั่วโลกก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ นี่คือสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจกับประชาชน ทีนี้ลองหันไปดูสถานการณ์รอบโลกเมื่อเดือนที่แล้ว EU กับอเมริกาอังกฤษก็ทะเลาะกันเรื่องการส่งออกวัคซีน ประธานาธิบดีโจไบเดนอยากจะเล่นบทซูเปอร์ฮีโร่สนับสนุนให้องค์การการค้าโลกเนี่ยยกเลิกสิทธิบัตรวัคซีนป้องกันโควิด เพื่อเปิดทางให้บริษัทยาต่างๆผลิตวัคซีนได้โดยไม่ต้องเกรงเรื่องการฟ้องร้องจากไฟเซอร์หรือว่าแอสตราเซเนกาเพื่อแก้ปัญหาวัคซีนขาดแคลน แต่ปรากฏว่าผู้นำสหภาพยุโรปซึ่งอยู่ระหว่างการประชุมสุดยอดที่โปรตุเกสนะครับก็มองว่าแนวคิดของไบเดนเนี่ยมันไม่ใช่ทางออกสำหรับปัญหาเร่งด่วน แถมยังแสดงความไม่พอใจที่ไบเดนเนี่ยพยายามจะอ้างคุณธรรมสูงส่งในการตัดสินใจ ขณะที่สิ่งที่ไบเดนควรจะทำมากกว่าก็คือการยกเลิกการห้ามส่งออกวัคซีนและวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิต สหรัฐและอังกฤษไม่ได้ออกมาตรการการห้ามส่งออกอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ว่ารัฐบาลวอชิงตันใช้กฎหมายการผลิตเพื่อป้องกันประเทศหรือว่า Defense Production Act มาใช้บังคับผู้ผลิตให้ส่งวัคซีนภายในประเทศก่อนที่จะรับคำสั่งซื้อจากรัฐบาลของประเทศอื่น ส่วนสัญญาที่รัฐบาลอังกฤษทำกับ AstraZeneca ก็กำหนดให้ความสำคัญในการจัดส่งวัคซีนภายในอังกฤษลำดับแรกก่อน ส่งออกเอาไว้ทีหลัง ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงผู้นำฝรั่งเศสประกาศว่า สิทธิบัตรไม่ใช่เรื่องสำคัญเร่งด่วนอันดับแรก เพราะฉะนั้นขอเรียกร้องอย่างชัดเจนไปยังสหรัฐอเมริกาเลิกห้ามส่งออก ไม่ใช่แค่วัคซีนแต่ส่วนประกอบของวัคซีนที่ทำให้การผลิตไม่อาจทำได้ กุญแจสำคัญในการผลิตวัคซีนให้กับประเทศยากจนและกำลังพัฒนาได้เร็วกว่าเดิมก็คือต้องเพิ่มการผลิตและยกเลิกคำสั่งห้ามส่งออก ผักกาดหอมบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับประเทศที่ร่ำรวยเองก็ยังมีปัญหาวัคซีนไม่พอ กลายเป็นปัญหาระหว่างประเทศที่ต้องได้รับการแก้ไขกันสำหรับประเทศไทยกรณีไต้หวันก็เป็นตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นนะครับว่าความต้องการวัคซีนของแต่ละประเทศ มีมากกว่าจำนวนที่ผลิตได้จริง แอสตราเซเนกา ซึ่งผลิตจากโรงงานสยามไบโอไซเอนซ์จนถึงวันนี้เนี่ยยังไม่มีปริมาณมากพอที่จะส่งออกไปประเทศไหนได้เลย นอกจากส่งให้คนไทยได้ฉีดกันก่อนเท่านั้น ซิโนแวคจากจีนเข้ามาล็อตละ 500,000 ถึง 1 ล้านโดสก็มีเท่านั้นแหละครับไม่มีหรอกครับที่จะมาทีหนึ่ง10 ล้าน 20 ล้านโดสเพราะจีนเองเนี่ยก็ยังฉีดไม่ครบ ไฟเซอร์โมเดอร์นาก็ไม่ต่างกันต่อให้ ดีลมาตั้งแต่ต้นปีการส่งมอบก็ล้วนแต่ต้องทยอยไปเรื่อยๆแล้วก็ใช่ว่าจะตรงเวลานะครับฉะนั้นนี่คือสถานการณ์จริงของวัคซีนทั่วโลกไทยเร่งฉีดได้6 ล้านกว่าโดสก็ไม่ถือว่าเลวร้ายนะครับเพราะว่าเป็นอัตราก้าวกระโดดมากกว่าหลายๆประเทศเพียงแต่ว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาลและสบคต้องชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจถึงสถานการณ์ การบอกประชาชนว่าทุกอย่างดีไปหมด ไม่มีปัญหาเลย วัคซีนไม่ขาด มันไม่สามารถที่จะตอบคำถามการถูกเลื่อนฉีดออกไปได้ ปัญหานี้แก้ไม่ยากครับแค่ปรับวิธีการสื่อสารและนักการเมืองเลิกคิดแต่เรื่องคะแนนเสียงต้องบอกสถานการณ์ที่แท้จริงกับประชาชนแค่นั้นเองแหละครับ